ตอนนี้เราจะมาอยู่ที่คำถามที่เกี่ยวข้องกับหูค่ะ หูเต็มไปหมดเลยค่ะอาจารย์อดัมเพราะคุณผู้ชมค่ะถามมาว่า หูทวนลมภาษาอังกฤษว่ายังไงคะอาจารย์อดัม
หูทวนลมนะครับก็ ที่แปลว่าทำเป็นไม่ฟังหรือทำเป็นไม่ได้ยินนะครับก็
อืม
ใช้คำพูดที่ว่า to turn a deaf ear to นะครับเช่น he turned a, de- a deaf ear to what I told him นะฮะก็คือเขาทำเป็นไม่ได้ยินสิ่งที่ฉันพูดกับเขานะครับหรือว่าหูทวนลมนั่นแหละนะครับ
ค่ะ อ๋อ
he turned a deaf ear to my advice ก็ได้คำแนะนำของฉันนะครับ my advice นะฮะ
อืม
ก็มี to turn a deaf ear to ซึ่งคำว่า deaf แปลว่าหูหนวกนะครับ deaf ear to ก็ทำเป็นไม่ได้ยินนั่นแหละครับ
ค่ะ ก็ต้องพูดเป็นแบบนี้เป๊ะๆนะคะ แล้วถ้าเป็นคนไทยที่ชอบพูดประโยคที่บอกว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาแบบนี้ภาษาอังกฤษมีไหมคะอาจารย์อดัม
มีมีสำนวนที่คล้ายนะครับก็คือ uh, it went in one ear and out the other นะฮะมันเข้าไปืในหูข้างหนึ่ง
อ ม
went in one ear and out the other แล้วก็ออกไปอีกข้างหนึ่งนะครับ
แสดงว่าเราเห็นภาพเหมือนเหมือนกันนะคะ คนไทยกับคนต่างชาติว่าอะไรที่มันเข้าหู
<laughs> ใช่ <laughs>
แล้วมันไม่ผ่านการ process จากสมองเนี่ย มันก็คือจะออกไปง่ายๆที่หูอีกข้างหนึ่ง
ใช่ครับบางบางทีก็บอกว่าข้ามหัวไปนะครับแต่ถ้าบอกว่า
น่าสนใจมาก
it went over my head มันข้ามหัวฉันไปมันแปลว่า
อืม
เราไม่เข้าใจนะครับอาจจะเป็นมุกอะไรเงี้ยที่เราไม่
อ๋อ
get อะไรเงี้ย it went over my head อะไรเงี้ย
ค่ะ โอเค แถมอีกนิดนึงนะคะ ซูชิงเคยได้ยินคนพูดว่า I'm all ears หมายความว่าฉันมีหูเต็มไปหมดเลยเหรอคะอาจารย์อดัมคือมันคืออะไรคะ
อ๋อ I'm all ears อันนี้คือบอกกับคนอื่นว่าเราเต็มใจจะจะฟังเขาหรือว่า
อืม
พร้อมที่จะฟังสิ่งที่เขาจะพูดกับเราอะไรเงี้ยจะเป็นเพื่อนจะเป็นผู้ฟังที่ดีให้กับเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ อย่างเช่นวันหนึ่งซูชิงเดินร้องไห้มา แล้วก็บอกว่ามีเรื่องในใจอาจารย์อดัมก็สามารถใช้ประโยคนี้ในการพูดได้
ได้อ่า I have something to tell you I'm all ears นะครับก็คือเต็มใจจะฟังนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะนั่นก็คือทั้งหมดนะคะ เรื่องราวของหูหูค่ะ หูทวนลมเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา แล้วก็มีหูเต็มไปหมดค่ะคุณผู้ชม
เชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วคุณพูดภาษาอังกฤษได้แค่ต้องเพิ่มความมั่นใจและแก้ปัญหาให้ถูกจุดแก้ง่ายๆด้วยการมาเรียนกับอดัมครับจากประสบการณ์การสอนมากกว่า สิบห้า ปีอดัมได้พัฒนาหลักสูตรสำหรับคนไทยโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นคอร์สฝึกออกเสียงฟินแลนด์อ่านว่า Finland Finland โอเคอันนี้บ่งบอกว่าจำได้ไหมอันนี้ก็เน้นพยางค์ขึ้นสูง Fin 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 พยางค์ไม่เน้น Land Land Finland Finland เหมือนกันครับชุมชนครับ community อ่านว่า community community คอร์สฝึกฟังที่เรียนได้ตั้งแต่เด็ก Good morning.
Mm.
How did you sleep last night?
Mm. And then if it's British accent, good morning. How did you sleep last night?
คอร์สวลีติดปากฝรั่ง Phrasal verbs.
I ran into my old girlfriend at the mall. It was super awkward.
<gasps> Oh crap, that sucks นะฮะเซ็งเป็ดนะฮะ เจอแฟนเก่าโดยบังเอิญที่ห้างสรรพสินค้านะครับ คอร์สไวยากรณ์เพื่อการสนทนา Have you ever เอาง่ายๆนะฮะ เคยทำสิ่งนี้มาก่อนไหม Have you ever do did done ฮ่าฮ่า Have you ever done this before? Have you ever done this คือตัด before ก็ได้นะฮะ หรือมี before ก็ได้นะฮะ อังกฤษธุรกิจและคอร์สเรียนสำหรับองค์กร Uh, how about you tell me about your strengths?
Okay, so to begin with, I would say I'm positive and enthusiastic. And also I would say I'm on the ball and I rarely drop the ball.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวและเดินทาง All right, may I see your passports?
Here you are.
Okay, Mister Robinson, your flight departs at quarter after two. Do you have any luggage to check?
Yes, we've got two suitcases.
รับรองว่าทุกคอร์สของอดัมเรียนสนุกเข้าใจง่ายจำได้ไว และที่สำคัญนำไปพูดได้จริงแน่นอนครับ แล้วเจอกันในคลาสนะครับ I'll see you in class.
Now do what you do.